ได้ยินมาบ้าง แต่ผมก็ขออนุญาตชี้แจงอีกแล้วกันว่าผมก็ลงไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย2 หนแล้ว นะครับลงไปเจรจาเรื่องการค้า ไปดูเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปพบปะกับท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสะพานที่2ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาเรื่องของ นิคมอุตสาหกรรม นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของ ตรวจคนเข้าเมือง ทำให้การท่องเที่ยว ระหว่างประเทศของเราเนี่ย ดีขึ้นมาก ทำให้พี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีกินมีใช้มีเงินเยอะขึ้น นะครับซึ่งสอดคล้องกับเรื่องของความมั่นคง ซึ่งความรุนแรงก็ถูกลดน้อยลงไป แต่วันนี้เนี่ย ถ้าเราทำเรื่องความมั่นคงดีขึ้นมากๆแล้วเนี่ย เรื่องความมั่งคั่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ ต้องนำความเจริญ ต้องนำเศรษฐกิจ ที่มีการพัฒนามีการยกระดับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีเงินอยู่ในกระเป๋ามากยิ่งขึ้น ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ สิ้นเดือนหน้าเนี่ยผมจะลงไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ใช่ลงไปดูแลเรื่องความมั่นคง หรือว่า ดูแลเรื่องความแตกแยก ของพี่น้องเราจะลงไปดูเรื่องของเศรษฐกิจ ผมจะลงไปพร้อมกับรัฐมนตรีท่องเที่ยวรัฐมนตรี วัฒนธรรม เพื่อไป ดู เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นศิลปะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ไม่ว่าเป็นเรื่องของอาหาร หลายๆอย่างเนี่ยผมเชื่อว่ามี ของดีอยู่มากใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งถ้าเกิด รัฐบาลเราให้ความใส่ใจ เหมือนรัฐบาลที่กำลังทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยหลายๆอย่างก็จะถูกนำขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นไปดูเมืองละยาเมืองยะลา เป็นเมืองที่มีผังเมืองสวยที่สุดในประเทศพร้อมกับรับ นักท่องเที่ยวนะครับอาหารใต้ก็มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ แต่ว่าขาดการโปรโมทในเวทีโลก เรื่องนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีผู้ใหญ่รัฐบาลลงไป มีการสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง ผมเชื่อว่า สิ่งดีๆเหล่านี้ จะนำ เงินเข้าสู่ประเทศได้เยอะ ทำให้พี่น้องประชาชนภาคใต้ มีกินมีใช้ขึ้นอีก มีอีกหลายๆอย่างครับเรื่องเล็กน้อยๆหลายอย่างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ท่านอาจจะไม่ทราบแต่ว่าผมก็ขอใช้เวลาสักนิดหนึ่งแล้วกันว่า อธิบายให้ฟังว่า อย่างประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ทุกท่านหลายท่านก็ยังดื่มไวน์กันอยู่ก็รู้ว่าองุ่นในกิโลไม่กี่ร้อย แต่ถ้าเกิดเราไปทำให้เป็นสินค้าที่มี value added จริงๆกลายเป็นไวน์เนี่ยก็ขวดนึงก็เป็นหลายหมื่นได้ นะครับ ตัวอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งผมก็จะลงไปดูในคราวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปลาหน้าตก หรือว่าปลานิลสายน้ำไหล ปลานิลธรรมดาที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยตัวหนึ่งไม่กี่สิบบาท แต่ปลานิลที่เลี้ยงโดยให้มีน้ำไหลหรือว่าว่ายสวนน้ำขึ้นไปเนี่ย ท่านทราบไหมครับตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่ 3,000 บาทครับ ขึ้นมาประมาณ100 เท่า ไม่มีใครทราบไม่มีใครโปรโมท แต่ผมเชื่อว่าหลังจากสิ้นเดือนหน้าไปแล้ว รัฐบาลนี้ลงไป ก็จะไปสร้างตลาดให้กับ สินค้าประเภทนี้และอีกหลายประเภท ซึ่งยังไม่มีใครทราบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะครับ เรื่องสนามบินที่ยะลา มีการลงทุนไปแล้ว มีการเปิดใช้บริการแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ดีว่าตอนนี้ก็หยุดบินไปแล้ว มีนัยยะมีรายละเอียดเยอะ นะครับเหตุผลที่หยุดบินก็เพราะว่าง่ายๆครับไม่มีดีมานด์ นะครับการที่เราจะลงไปช่วยกันโปรโมท3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อก่อให้เกิดดีมานด์ขึ้นมา ผมหวังว่า ก็จะมีสายการบิน ที่จะไปเปิด การบินต่อไป ในอนาคตแต่มันก็มีรายละเอียดอีกนะครับ ว่าเครื่องบินที่จะลงที่สนามบินเบตงเนี่ย ต้องเป็นเครื่องบินใบพัด ถ้าเกิดบินใบพัด จากกรุงเทพ ไปถึงเบตงเนี่ยก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่าหรืออาจจะ2 ชั่วโมง แล้วทำไมท่านถามมาทำไมท่านไม่ถามว่าทำไมไม่เป็นเครื่องบินเจ็ตอย่างเช่น Airbus A320 ก็เพราะว่า ระยะเวลาในการบิน ระยะทางในการบินเนี่ยก็จะ ระยะเวลาจะถูกลดน้อยลงแต่ เพราะว่าขนาดของเครื่องบินเนี่ยต้องมีการวนกลับมาลงซึ่งต้องล้ำเข้าไปในเขตชายแดนของมาเลเซีย ตรงนี้เราเจรจากันหรือยังนะครับผมเองผมก็จะไป ปรึกษาแล้วก็จะไปพูดคุยกับทางท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพื่อที่จะอนุญาตให้เราสามารถบินข้ามไปได้หน่อยหนึ่งเวลาที่เราจะแลนด์หรือเวลาเราจะขึ้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ถ้าเกิดเรามีศิลปะวัฒนธรรมอาหารที่ดี แต่เราไม่มี connectivity ที่ดี ก็ไม่มีประโยชน์ ต้องทำควบคู่กันไปครับเรื่องเหล่านี้ผมมั่นใจครับว่าถ้าเกิดเราไปสร้างดีมานด์ได้ สายการบินเหล่านี้ก็จะ กลับมาบิน อย่างปกติ ท่านสมาชิกทรงเกียรติครับ ผมมั่นใจ ว่าภายใน4 ปี ที่ผมเป็น นายกรัฐมนตรี ผมจะนำความ มั่งคั่ง จะทำให้ชีวิตประชาชน มีความอยู่เป็นอยู่ที่มั่นคง โดยเฉพาะยิ่งใน จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมมั่นใจว่าชีวิตความเป็นอยู่ของ ชาวภาคใต้ทั้งหมด จะดีขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนขอบคุณครับ มาว่าเกี่ยวกับเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชน ภาคใต้ นะครับซึ่งวันที่ผม แถลงนโยบายก็มี ข้อเตือนมานะครับผมก็ว่าผมก็ชี้แจงไปแล้ว วันนี้ก็ยังมีข้อกังขาอีกไม่เป็นไรครับ หน้าที่ฝ่ายบริหาร ก็ต้องมีการชี้แจงต่อไปนะครับเรื่องของภาคใต้เนี่ยผมขอแยกเรื่อง ระหว่างความมั่นคง กับความมั่งคั่ง นะครับการใส่เงินกับการใส่ใจนะครับ เรื่องงบประมาณเนี่ยแน่นอนครับเป็นเรื่องของการใส่ใจ เป็นเรื่องของการใส่เงิน เราเองเนี่ยเราทำบัตเจ็ตเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องของว่าจะเป็นภาคไหนได้เงินเท่าไหร่ นะครับเราให้เกียรติกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเท่าเทียมเสมอภาค นะครับไม่เคยกีดกันแบ่งแยก นะครับอันนี้เป็น ความสัตย์จริงแล้วก็เป็น ปรัชญาหลักในการที่เรา ทำงบประมาณฉบับนี้ขึ้นมานะครับใส่เงินก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการใส่เงินแล้วเนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องการใส่ใจด้วย จากรัฐบาลนี้นะครับ ตั้งแต่ผมเป็น นายกรัฐมนตรีเนี่ยผมลงภาคใต้ไปหลายคนแล้ว ผมก็ชี้แจงไปหลายคนแล้ว นะครับ เรื่องของเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆ ก็อยู่ภาคใต้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นแลนด์บริดจ์ ซึ่งจะสร้างความเจริญ อย่างมากมายให้กับพี่น้องประชาชนคนใต้ทั้งหมด นะครับเรื่องของการขยายสนามบิน ภูเก็ต หรืออันดามันอินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำให้แก่จังหวัดภูเก็ตที่เจริญอย่างเดียว จังหวัดกระบี่จังหวัดพังงา